บ่ โอ้ ต้นบักตะขบเสยล่ะ กวาด บักตะขบก็ขายได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งวันนี้หั่น มาเจ้าฮ้องกับปานามาติ ปานามามานะพี่น้อง เบิ่งสิเก็บให้เบิ่งได้จักหน่วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ่าวบึงกาฬนะครับ มื้อนี้พ้อกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ หลังเลิกงานครับ <laughs> บ่แม่นหมอลำป่วงนะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เบิ่งแต่สีสุดนะครับ สุดยอดครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เฮาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้สวนบักหุ่งนะครับ สวนว่าสวนมะละกอนะพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืม ถ้าพี่น้องมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวบึงกาฬนะพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้หมอลำตกงานนะ <laughs> ไม่หมอลำป่วงนะครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เฮาถ่ายสุดคือบ่งบอกถึงเอกลักษณ์นะครับ ความเป็นไทยพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องของเราก็เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬพาไปเบิ่งบักหุ่งพี่น้องมา มาเลย มาเลย โอ้ย มากันเลย โอ้ บักหุ่งนี่ พันธุ์นี่พันธุ์ฮอลแลนด์นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งแล้วนี่ โอ้ ต้นต่ำครับ ให้น้ำไอ้ทางสายยาง เอาไอ้ มันคือต้นต่ำดีนะครับ มันคือบ่สูง คือมาตรฐานนะครับ โอ้ อีก 3 เดือน อีกประมาณ 2 เดือนได้ออกหมาก เอาเข้าไป อ๋อ นี่อ่ะ ต้นบักตะขบนี่นะ บ่ โอ้ ต้นบักตะขบเสยล่ะ กวาด บักตะขบก็ขายได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งวันนี้หั่น มาเจ้าฮ้องกับปานามาติ ปานามามานะพี่น้อง เบิ่งสิเก็บให้เบิ่งได้จักหน่วยนี่ โอ้ เงือดหลาย บ้านนี้ขายบักตะขบได้ นี่ครับ บักตะขบ ขายได้เสย อุ้ย เหี่ยเสย ห่วย ยามไหนมันสิเต็มกับกล่องน้อยกับซิมน้อยนี่ มันบ่เต็มง่ายหรอกนี่ที่ว่านี่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ มาดูมางามเลยพี่น้องเอ้ย หาก็เคยเห็นนี่แหละ บ้านนี้ขายบักตะกบได้ นี่คือข้อแตกต่างพี่น้อง ข้อแตกต่างระหว่างบ้านเฮากับบ้านเขา แค่บักตะกบนะครับ บักตะกบนี่ กระซิมนี่ 10 เชคเกิล ถ้าบ้านเฮาก็ประมาณ 85 บาทเนาะ ไล่ไปเลย 85 บาทพี่น้อง บ่เชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับ เพราะว่าเพิ่นขายแล้ว นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจบ้านเขากับบ้านเฮานะครับ ถ้าบ้านเฮานี่บักตะกบนี่ เขาให้นก ให้กากินเนาะ บ้านเขาเจ้าขายนี่ครับ นี่แหละครับ บ้านเฮาขายได้แต่บักทุเรียน 85 บาท บักเงาะบ้านเฮาโลละเท่าไหร่โลละ <laughs> 3 โล 100 โอ้ อย่าว่าบาป ว่าบ่ได้ บ่เตรียมงานนะพี่น้องเอ้ย กระซิมนี่ขายอยู่ 85 บาท ภาษาอิสราเอลเรียกว่าปานามา แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่บ่ฮู้ครับ ป๊าด ไหน ลองซิมดู แซ่บบ่ มันก็หวานหอมเนอะ คือกับบ้านเฮาแหละครับ อย่าว่าบาปนะครับเด้อ เอ้า มาอย่างนี้เนี่ย ทับทิมเลยเนี่ย แม่นบ่
แม่น
เอ้า ทับทิมนี่คือบ่แดงยังบ่สุกตัวนี้ โอ้ ทับทิมพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่ครับ ต้นทับทิมครับนี่ครับ ต้นทับทิม ภาษาบ้านนี้ฮ้องว่าไง ภาษาอิสราเอลบ่ฮู้ ห่วย บ่ฮู้จังได๋วะ <laughs> ทับทิม อ๋อ ผมบ่เงินจังได๋ เงินนี่แหละครับ เงินบักไก่ตะกบนี่แหละ ได้ขายสวย แซ่บๆ ครับ โอ้ย คันเว้าอะไรจังนี้ <laughs> นี่หน่อยเนี่ย โอ้ หวานเนาะ เป็นเกษตรผสมผสานอีหลีครับ พิกัดก็อยู่ไอ้ภาคกลางตอนบนของประเทศอิสราเอลเลยพี่น้องเด้อครับ บ่าวบึงกาฬนี่เป็นหมอลำพี่น้อง แต่ว่าหมอลำเจอโควิดนี่บ่ได้ร้องเพลงเลยครับ อย่าแปลกใจอย่าหัวเราะนะพี่น้องเด้อ มึงสีสุดครับ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าแหละ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬสิร้องเพลงให้ฟังครับ คลิปนี้มาเบิ่งบรรยากาศก่อน บรรยากาศงามๆ บรรยากาศของสวนผสมผสานนะครับมื้อนี้ ถ้าพี่น้องมัก พี่น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อครับ อย่าลืมบ่าวบึงกาฬนะครับ พี่น้องแฟนเพจหลายๆ คนก็อยากให้ขึ้นเวทีอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังเตรียมตัวอยู่ครับ ยังยากการยากงานหลายๆ อย่างครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้เนาะครับ คร่าวๆ นะครับ ถ้าพี่น้องมาก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบึงกาฬกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ บ๊ายบาย